ทีนี้ปัญหาของมันเนี่ยสำหรับ หลายๆคนที่เอาไปใช้งานแล้วติดขัดก็คือเนี่ยหลายๆคนนะครับคอมเมนต์ว่าเฮ้ย ทำไมเนี่ยออกไปอีกสักคืบหนึ่งได้ไหมผนังเนี่ยได้สิถ้าเขาจะทำเนี่ยแต่เขาไม่ทำไง เพราะว่าอะไรหลายคนก็บอกอยากได้แคป อยากได้4ประตู ตอนนี้เนี่ยกระแสที่ว่าบางคนเนี่ยเริ่มจะปล่อยรถรุ่นนี้ออกมาเนี่ยสำหรับผมก็มองว่าไม่ใช่ว่ารถไม่ดีเขาถึงขายไม่ใช่นะครับไม่ใช่คือเท่าที่ทราบมาคือไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพียงแต่ว่า สวัสดีครับ Safari4x4 Thailand วันนี้เรามาคุยกันเรื่องประเด็นของตัวเจ้า Toyota Hilux Champ ตอนนี้เนี่ยจะมี หลายๆท่านที่เป็นเจ้าของ Hilux Champ เนี่ยเริ่มขายรถรุ่นนี้ออกมาเป็นรถมือสองแล้วนะเราก็จะเริ่มเห็นหลายๆคันเริ่มที่จะ ปล่อยรถ Hilux Champ เนี่ยออกมาเป็นมือสอง ช่วงยาวก็มีนะแต่ที่สังเกตเห็นเนี่ยช่วงสั้นเนี่ยก็จะเยอะไอตัว short wheelbase เนี่ยจะเยอะเลย ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะมันมีเหตุผลอะไรทำไมคนที่ใช้งานตัวเจ้าแชมป์เนี่ยแล้วเริ่มขายออกมา หลายๆท่านเนี่ยใช้งานมาประมาณสัก1ปีนะครับแล้วก็ขายออกมา หลายๆท่านก็ไม่ถึงปีก็ขายออกมานะฮะ เหตุผลมันคืออะไรนะครับทีนี้เราก็มีการไปเช็คนะครับว่าทำไมถึงขาย รถมันใช้ไม่ดีหรือเปล่ารถมันขับไม่ดีหรือเปล่าหรือรถมัน มี ข้อเสียข้อด้อยอะไร ไม่ตอบสนองการใช้งานแบบไหนนะครับสำหรับตัว Hilux Champ ก็ต้องบอกว่าตัว Hilux Champ ตอนนี้อายุของมันตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยก็ จนถึงทุกวันนี้เนี่ยปีกว่าละน่าจะประมาณสักปีครึ่งนะครับคร่าวๆประมาณปีครึ่ง เราเองเนี่ยที่สนใจตัวเจ้า Hilux Champ เนี่ยเพราะว่ารูปทรงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยงาม นะ แล้วก็ดูโดดเด่น เรียกว่าดูทรงเนี่ยเอามาปั้นขึ้นนะครับในแนวทางของเราหลายๆท่านก็มองอย่างนี้แต่ว่า ตัว Toyota Hilux Champ เนี่ยคอนเซ็ปต์จริงๆของทาง Toyota เนี่ยนะ ที่เขาออกรถรุ่นนี้มาเนี่ยเขาออกรถรุ่นนี้มาเพื่อการใช้งาน ในเชิงพาณิชย์ เอามาค้าขาย เอามาบรรทุกเอามาทำ food truck นะครับ รถส่งของ หรืออะไรก็แล้วแต่อรรถประโยชน์ แต่ ไม่มีเลยนะ คอนเซปต์ของ Toyota ที่ออกรุ่นนี้มา ที่ให้เอามาแต่งสวยๆแล้วใช้งานส่วนตัว อันเนี้ยเท่าที่ผมรู้มาเนี่ยคือไม่ใช่เลย นะครับในส่วนของคนที่ชอบ ความสวยงามของ body ของมันเนี่ย ก็จะคือกลุ่มพวกเรานี่ที่เอารถรุ่นนี้มาขับใช้งานส่วนตัวกัน แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีทั้งสองอย่างผสมกันก็มีคือคนที่เอามาใช้งานบรรทุกจริงๆ เอามาใช้งานในลักษณะของทำมาหากินแล้วก็แต่งสวยด้วยอันนี้โอเคนะ แต่ปัญหาตอนนี้เนี่ยมันเกิดกับกลุ่มคนที่เอารถรุ่นนี้มาแต่งสวยงามแล้วใช้งานส่วนตัว ในลักษณะของอเนกประสงค์บางท่านเนี่ยจะเริ่มเจอกับความไม่สะดวกของมันซึ่งเราก็ต้องยอมรับตั้งแต่แรก อันที่หนึ่งนะครับ หลักใหญ่ใจความเลยเท่าที่ผมถาม มาเนี่ยแล้วก็หลายๆท่านก็มาปรึกษาหารือกันเนี่ยว่าที่จะขายไม่ใช่ว่ารถมันไม่ดีนะ จะขายออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่า มันขับแล้วไม่ดีหรืออะไรเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้ แล้วหลายคนก็บอกว่าขับดีมาก ใช้งานได้ดีมาก เครื่องยนต์นี่ดีมากเลยนะ ส่วนเรื่องของการประหยัดน้ำมันหรืออะไรก็แล้วแต่คนนะเพราะบางคนก็เฉยๆหลายๆคนก็ไม่มีปัญหาอะไรมีบางคนเท่านั้นบอกว่ากินน้ำมันอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้มันแล้วแต่อันนี้มันวัดกันไม่ได้มันก็อยู่ที่แต่ละบุคคล แต่สมรรถนะของ เครื่องยนต์ ของมันเนี่ย มันดีนะ Hilux Champ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 จะเป็นออโต้ ก็แล้วแต่ หรือจะเป็นเกียร์กระปุก หรือจะเป็นเครื่องยนต์ 2.7 ออโต้ขับสบายนุ่มนวล หรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์ 2.0 ก็ไม่เห็นมีใครบ่นเพราะไม่บ่นอยู่แล้วเพราะผมเองผมก็มีตัวเบนซิน 2,000 ซีซีเกียร์ธรรมดาอยู่ นะใช้งานดีแรงดีมากไม่มีปัญหาอะไร ไม่นับเรื่องของการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอันนี้มันแล้วแต่บุคคลอย่างที่บอก ทีนี้ปัญหาของมันเนี่ยสำหรับ หลายๆคนที่เอาไปใช้งานแล้วติดขัดก็คือเนี่ยห้องโดยสารมันลองสังเกตดูดิ เนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะแคบนะ มันนั่งแล้วเนี่ยมันเรียกว่าไม่ได้ให้ความสบายมากเท่าไหร่รถคันนี้เนี่ยปรับปรุง เรื่องของห้องโดยสารมาในระดับหนึ่งคือเบาะเนี่ยลองดูที่เบาะนะ ลองดูกล้องลองดูที่เบาะนะ นี่ นั่งค่อนข้างโอเค นะ เพราะว่ามัน มันกระชับเพราะเบาะนี่เปลี่ยนมาแล้วไง เนี่ยมีปีกเบาะมีอะไรสบายอ่ะค่อนข้างโอเคนะกระชับ อันเบาะเดิมมันนี่มันจะแบนๆไอ้นี่มันจะเป็นแบบ bucket seat มันก็จะมีปีกขึ้นมารับตรงขาตรงนี้เนี่ยลองดูดิ เนี่ยตรงขาเนี่ยตรงนี้มันจะรับตรงนี้ มันจะทำให้เราไม่ลื่นไปลื่นมาเกาะถนนดีแล้วปีกด้านข้างเนี่ยมันก็ไอ้นี่คือปรับปรุงได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่า สำหรับคนที่ใช้เบาะเดิมแบนๆก็ว่ากันไป แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ของผมเนี่ยความสูงผมเนี่ย172นะ headroom เนี่ยยังมีอยู่นะครับคือเนี่ย2กำปั้นนะได้อยู่ผมสูง172สำหรับคนที่สูงระดับ175ขึ้นไปหรือ180เนี่ย ผมว่า headroom เนี่ยยังมีอยู่ไม่มีปัญหาแต่ช่วงขาลองดูช่วงขานะนี่ นะครับ ลองดูช่วงขานะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันนี่มันสุดละนี่มันสุดละ ก็คือมันยืดไม่ได้ละอันนี้ก็คือเดินหน้าได้เบาะมันเลื่อนเดินหน้าได้ไงนี่ไงเห็นไหม มันเลื่อนเดินหน้าได้เลื่อนถอยหลังได้แล้วก็เบาะก็ปรับเอนนอนได้ด้วยเนี่ยปรับได้เนี่ยปรับเอนนอนได้แต่มันเอนไปไม่ได้แล้วมันสุดผนังของไอตัวรถ ของแชมป์ละนะครับ หลายๆคนนะครับคอมเมนต์ว่าเฮ้ย ทำไมเนี่ยออกไปอีกสักคืบหนึ่งได้ไหมผนังเนี่ยได้สิถ้าเขาจะทำเนี่ยแต่เขาไม่ทำไง เพราะว่าอะไร คอนเซปต์ที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้มาแต่งสวยงามใช้งานส่วนตัวเอามาใช้งานบรรทุกคืบหนึ่งนี่หมายถึงว่าพื้นที่บรรทุกด้านหลังก็อาจจะหายไป ใช่ไหมก็อย่างเงี้ยพอแล้วมันก็เพียงพอนะใช้งานเนี่ยแต่จะมาปรับสบายเนี่ยมันไม่ใช่รถที่มานั่งสบาย เพราะนั้นอันเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่ง ห้องโดยสารที่แคบเนี่ยผมว่าเป็นปัจจัยหลักเพราะว่าหลายคนก็บอกอยากได้แคบ อยากได้4ประตู มันจะ2ปีแล้วมันไม่มีทางที่จะมีหรอก นะเดี๋ยว toyota ก็จะออกตัวใหม่อีกแล้วเป็น Hilux ตัวใหม่ที่มาแทนรีโวนู่นไปดูตัวนู้น แต่ตัวเนี้ย มันหล่อมันสวยมันเท่แต่มันก็จะเป็นตอนเดียวอย่างนี้แหละ แล้ว ด้านหลังของมันเนี่ยนะครับสำหรับการใช้งานเพื่อการพาณิชย์มันเพียงพอแต่พอใช้งานส่วนตัวเนี่ยไม่พอ บางท่านเนี่ยนะ ที่บ้านเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรเยอะมีลูกเล็กๆสักคนหนึ่ง ลูกเล็กๆสักคนหนึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูนะด้านข้างเนี่ยนะ นี่นั่งอยู่งี้ แล้วก็เด็กเล็กๆนั่งตักเงี้ยมันจะนั่งได้ไกลสักแค่ไหนมันก็จะเริ่มเมื่อยนะครับแรกๆก็โอเคแหละสนุกนานๆไปนี่โอ้โหแม่จะนอนจะอะไรก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าต้องอุ้มลูกอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกนะอันนี้มันเริ่มเกิดปัญหาขึ้นมา แต่สำหรับคนที่อย่างผมอย่างเงี้ยปัญหาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะว่า ก็มี เลือกรถใช้งานหลายอย่างนะครับคันนี้ก็เอาไว้ใช้งานแบบ ขับเท่ๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็นั่งคนเดียวอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหา แล้วก็ บางท่านก็เกษียณแล้วนะครับเกษียณแล้วเนี่ยก็เรียกว่าท่องเที่ยวแล้ว ตายาย2คนเดินทางกันอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่านั่งกัน2คน แต่พื้นที่เก็บของเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยเราใช้งานในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่า อันนี้ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งสำหรับคนที่ใช้งานในรถรุ่นนี้แล้วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสะดวกสบายกับฟังก์ชันของมันนะครับเรื่องของการดีไซน์มาซึ่งไม่ตรงวัตถุประสงค์ของทาง Toyota เขานะเราจะมาขับเนี่ยมันเท่ก็จริงอยู่แต่ว่ามันใช้งานบางอย่างเนี่ยไม่ค่อยสะดวกไอ้เรื่องของไอ้พวกนี้ไม่มีปัญหานะครับเราแก้ไขได้อะไรที่ไม่มีเนี่ยเราก็เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับทุกอย่าง ไม่มีเราเพิ่มเติมเข้าไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเพียงแต่ว่า เวลาใช้งานเนี่ยความสะดวกสบายเนี่ยมันจะค่อนข้างที่ จะน้อยนะต้องบอกก่อนว่าจะน้อยมากเลย สำหรับ หลายๆคนเนี่ย <coughs> มีรถหลายคันไอ้นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่รถคันเดียวอย่างเงี้ยอันนี้เกิดปัญหาละ1 ปีที่ผ่านไปเนี่ยชักจะเริ่มว่าเอ๊ะมันจะมี รุ่นอื่นอีกไหมมันจะมีรุ่นไหนอีกไหมที่มันจะตรงกับการใช้งาน ของเราจริงๆจังๆรถคันเดียวเนี่ยมันตอบสนองเงี้ย ก็อาจจะต้องไปดูใน Hilux รุ่นอื่นต่อไป นะครับเช่นเป็น Revo หรือว่าอาจจะเป็น SUV นะครับก็อาจจะต้องมองเป็นอย่างนั้นหลายท่านให้คำตอบกับผมมาว่าเฮ้ยไม่เป็นไร1 ปีใช้มาโอเค แต่ตอนเนี้ย พอละเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็ toyota ก็จะออกกระบะใหม่มานะครับซึ่งมันคนละ market segment กันคนละไอ้กลุ่มกันกลุ่มเป้าหมายกันนะกลุ่มนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง แต่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยดันมาใช้ก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองสำหรับบางคน ตอนนี้เนี่ยกระแสที่ว่าบางคนเนี่ยเริ่มจะปล่อยรถรุ่นนี้ออกมาเนี่ยสำหรับผมก็มองว่าเอาจริงๆนะถ้าหากว่า ไม่ได้คิดอะไรมากมายเนี่ยรถบางคันเนี่ยใช้มาน้อยมากนะครับบางทีก็อาจจะ1ปีแต่วิ่งแค่ 2,000 กิโลเมตร 2,000 กว่าอย่างเงี้ยคือใช้น้อยเดือนหนึ่งใช้100โล200โลเพราะว่ามันเป็นรถคันที่ เท่าไหร่ไม่รู้ของบ้านขับเพราะความเท่ แต่ที่รถเขาใช้งานจริงๆจังๆเนี่ยโอ้โหใช้กันใช้ดีใช้ไม่มีปัญหาเลยอันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะครับก็ยังเยอะอยู่ก็ใช้งานกันหลายหมื่นนะพูดง่ายๆบางทีไม่เหยียบแสนแล้วมั้งเป็นปีเนี่ยวิ่งกันน่าดูเลยอันนี้ก็ใช้งานอย่างคุ้ม คนที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยสำหรับบางคนที่จะออกรถใหม่ก็ตัดสินใจไม่ยากก็มาดูรถพวกนี้ก็ดีนะผมก็ว่าก็เซฟไปได้เยอะก็ต้องพูดกันตรงๆว่ามันก็คุ้มค่าเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ซื้อรถมาราคา 600,000 บาทนะครับ ตกแต่งไปยกสูงเซ็ตช่วงล่างขับดีมากนะครับใส่อุปกรณ์ใส่ จอ ใส่จอ Android เข้าไปนะครับทุกอย่างโอเคปรับปรุงใหม่หมดรถสวยรอเลยละเป็นรถแต่งทำไปบางทีร่วมๆ 200,000 เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเฮ้ยโอเคไม่เป็นไรค่าแต่งไม่เอาค่ารถก็พออย่างเงี้ยแต่รถน่ะอยู่ในสภาพกิ๊บกิ๊บน้องๆรถใหม่ เผลอๆแล้วเนี่ยใหม่กว่ารถ test drive อีกอะนะรถ test drive บางทีวิ่งกัน 5,000 6,000 7,000 ก็มีอันนี้วิ่ง 2,000 กว่าเงี้ยผมเห็นแล้วไม่เป็นไรลูกค้าเจ้าของรถบอกขายเลย เดี๋ยวจะไปดู SUV ตัวใหม่ก็ใกล้จะออกแล้วไม่เป็นไรปลายปีนี้ต้นปีหน้าก็มีมาใหม่แล้วตอนนี้ ขับโอเคแล้วพอใจแล้วก็ขายไป หลายๆคนก็จะมามองรถใหม่ก็อยากจะแต่งเนี่ยก็ไปเอารถแบบนี้ก็ได้ที่เขาใหม่อยู่แล้วก็เขาปล่อยแล้วก็มันแต่งมาพร้อมแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง สรุปนะครับ แทบจะทุกคนก็บอกว่ารถ Hilux Champ เนี่ยเป็นรถที่ ดีเป็นรถที่ดีมากนะเครื่องยนต์ดีสมรรถนะดีช่วงล่างถ้าได้ setting ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยทำถูกต้องแล้วเนี่ยมันก็ขับดีเลยขับสบายไม่ได้กระเด้งกระดอนอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ปัญหาก็คืออาจจะเรื่องของ ห้องโดยสารนะครับอันที่หนึ่ง นะครับอันที่สองก็คือ เวลาจะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่ที่มันวิบากหน่อยอย่างเงี้ย รถรุ่นนี้มันไม่มี 4 wheel มันก็เลยกลายเป็นว่าไปยากไปแล้วก็ติดติดขัดขัดอย่างที่เวลาเราไปกันแต่สำหรับคนที่สนุกก็สนุกนะแต่บางคนบอกเฮ้ยอยากได้ 4 wheel อ่ะก็ตอนนี้ใกล้จะออกมาละอีกรุ่นหนึ่งรุ่นใหม่นะอันนั้นจะมาแทนรีโวซึ่งคนละกลุ่มตลาดกันต้องบอกอย่างนี้ แล้วอีก บางคนนะครับก็บอกว่าอาจจะ สภาวะเศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ไหวก็อยากจะปล่อยก่อนอันนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งแต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาก็จะเป็นส่วนน้อยแหละเพราะว่ากลุ่มที่ ปล่อยณเวลานี้ก็จะเป็นกลุ่มที่พอมีกำลังอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ตอบสนองแบบนี้มากกว่ารถ Hilux Champ สรุปก็คือว่า เป็นรถที่ดีเป็นรถที่สมรรถนะถือว่าดีเลยกำลังดีมากนะครับแล้วก็แบรนด์ toyota ด้วยแบรนด์แข็งไม่ใช่ว่ารถไม่ดีเขาถึงขายไม่ใช่นะครับไม่ใช่คือเท่าที่ทราบมาคือไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพียงแต่ว่าอย่างที่เหตุผลที่ให้ไปแล้วนะครับ 3-4 อย่างก็เป็นประมาณนี้สำหรับทุกวันนี้นะครับของเราเองเราก็ยังแต่งรถแชมป์อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทาง โชว์รูมเองทางบริษัทเองเขาก็บอกว่า ก็ มีกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็เข้ามาซื้ออยู่เพียงแต่ว่ายอดหลังๆอาจจะลงมานิดหน่อยนะครับอาจจะลงมานิดหน่อยเพราะว่า อีกอันหนึ่งที่ผมให้เลยเหตุผลนะครับก็คือเนื่องจากว่าการจะเปิดตัวรถ toyota กระบะรุ่นใหม่ที่ใกล้จะเปิดตัว ภายในปีนี้คือปลายปีนี้ที่งาน Motor Expo ข่าวก็คือเงียบกริบนะครับ toyota เงียบกริบแต่ว่า เขาคาดการณ์กันมานะครับหลายๆสื่อก็เรียกว่าให้ความคิดเห็นที่ตรงกันว่ามันเปิดแน่นะครับปลายปีนี้ คนก็อาจจะมีการชะลอ ในการที่จะไปดูตัว Toyota ตัวใหม่นี้ก่อน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนละกลุ่มกันนะครับแชมป์ก็กลุ่มหนึ่ง toyota ที่จะเปิดใหม่นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะกระบะตัวใหม่เนี่ยก็จะไปดูก่อนว่ายังไง แต่ที่แน่ๆนะครับฟังก์ชันเนี่ยมันแน่นอนมันมีทั้ง cab มีทั้ง4ประตู มีทั้งขับ2ขับ4ให้เลือกนะครับรูปทรงก็อาจจะโฉมใหม่ละนะครับสำหรับแชมป์ก็คนที่ยังชอบก็เล่นได้ผมก็ต้องแนะนำอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่ามีลูกเล็กเด็กแดงต้องเดินทางด้วยกันตลอดแชมป์มันไม่ตอบสนองมันเป็นตอนเดียว มันทำมาเพื่อการพาณิชย์นะครับเพื่อการทำมาหากิน อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงนี้สำหรับคนที่ขับรถ คนเดียวใช้คนเดียวหรือใช้กัน2คนกับแฟนนะครับหรือ2คนตายายอันนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่ แล้วก็คนที่จะเอารถรุ่นนี้ไป ในเส้นทางธุรกันดารวิบากไปแคมปิ้งมันไม่เหมาะนะมันไม่ใช่4 wheel มันไม่เหมาะก็ไปลำบากยากเย็นนอกจากว่า เราจะไปในพื้นที่ที่ไม่ได้หนักมากนักอย่างเงี้ยไปได้ พื้นที่ที่รถเก๋งไปได้อย่างเงี้ยเราไปได้นะครับแต่ถ้าเราจะไปลุยหน่อยทรงมันลุยแต่มันลุยไม่ได้เพราะมันเป็นรถขับเคลื่อน2ล้อนะครับอันนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับข้อมูลการอัปเดตสำหรับตัวเจ้า Hilux Champ ที่เริ่มมีกระแสว่า คนเนี่ย ที่ใช้งานมาอาจจะไม่ถึงปีหรืออาจจะประมาณปีหนึ่งเนี่ยเริ่มที่จะปล่อยรถรุ่นนี้ออกมาเป็นรถมือสองละแต่สภาพดีนะครับ ซื้อต่อนี่ก็ดูโดยมากไม่ค่อยมีปัญหารถไม่เกินปียิ่ง toyota ในปัญหายิ่งน้อยเลยนะครับแล้วรถพวกนี้เป็นรถที่ใช้งานแบบสบายๆอ่ะเป็นใช้งานส่วนตัวไม่ได้ใช้งานหนักอะไรอ่ะแล้วก็1ปีก็วิ่งแค่หลักพันกิโลอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แต่งมาเพียบนะฮะคือมันเป็นอย่างนี้ก็พูดได้ง่ายว่าคนมีกำลังเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็อยากทำก็เราก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะ สรุปก็คือ อีกรอบนึงนะสรุปอีกรอบนึงก็คือ ใช้ได้นะครับแชมป์แต่ต้องให้ตรงใจเรานะครับสมรรถนะดีรถดีอยู่แล้วอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สำหรับหลายๆท่านที่มันเกิดอะไรขึ้นกับ Hilux Champ ไม่ได้เกิดอะไรครับเพียงแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะเข้าสู่โหมดปกติของมันคือเป็นรถที่ใช้งานทั่วไปทำงานทำมาหากินค้าขายแต่สำหรับคนที่ชอบ รถที่แต่งนะครับแล้วก็ใช้งานอย่างที่ผมบอกไปก็ถือว่า ตอบสนองดีนะขับดีสบายอย่างเงี้ยฮะก็ขับเล่นๆขับชิวๆอย่างนี้ฮะสำหรับหลายๆคนที่มีรถหลายๆคันแล้วก็เป็นรถทางเลือกหนึ่งเพราะราคามันไม่สูงตกแต่งให้ สมรรถนะดีเนี่ยมันมาได้ง่ายกว่านะครับมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรราคาก็ไม่ได้สูงด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้สำหรับ Safari4x4 Thailand Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยสำหรับคลิปนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับตัวเจ้า Toyota Hilux Champ วันนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ